โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Siamcraft dot net นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนใช้คำสั่ง report นะครับผม นะฮะ คำสั่งนี้เป็นคำสั่งเอาไว้แจ้งนะครับว่าผู้เล่นคนนี้เขากระทำผิดกฎเซิร์ฟเวอร์ หรือใช้แฮ็กเซิร์ฟเวอร์ เอ่อ แบบใช้โปรแกรมช่วยเล่นอะไรประมาณนี้ครับ ให้เราพิมพ์ชื่อนะครับ อันนี้ผมสมมุติชื่อนะ เป็นตัวไก่ผมนั่นแหละ แล้วเราก็เขียนเหตุผลนะครับ ให้เขียนเหตุผลว่าเขาทำผิดอะไร สมมติผู้เล่นคนนี้เขาใช้โปรแกรมช่วยเล่นอยู่ที่ Bed Wars แล้วก็พิมพ์ไปครับผมว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะฮะที่ Bed Wars นะครับผม อันนี้ก็พิมพ์ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมขอยกตัวอย่างเป็น test นะ นะครับผม test โทษทีนะครับ แต่ถ้าเรามีเป็นรูปภาพนะครับผม เวลาเราเจอคนที่เขาใช้โปรแกรมช่วยเล่น แล้วเราเราแคปหน้าจอทันนะครับ มีรูปภาพนะครับ ให้เราไปที่เว็บนี้เลยครับ นี่เว็บนี้นะครับ ให้เรากดที่ upload รูปนะครับผม อันนี้ผมสมมุตินะ ผมสมมติอันนี้เป็นรูปที่แบบผมถ่ายโปรแล้วผมเจอนะผมแบบถ่ายรูปคนโปรแล้วผมแคปไว้ทันนะ ผมก็จะใช้ อันนี้สมมุตินะ เป็นรูปนี้นะ เป็นรูปนี้ แล้วกด upload นะครับ โอเค พอ upload เสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราก๊อปลิงก์ข้างบนนี้ครับ พอก๊อปลิงก์เสร็จนะครับ ให้เราเว้นวรรคตรงช่องเหตุผลหนึ่งช่องหนึ่งช่องนะครับ เว้นวรรคสักหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ลงไปนะครับ อันนี้ก็แล้วเราก็ enter นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผู้เล่นถูก ผู้เล่นคนนี้ถูกรายงานนะครับผม ต่อไปก็แอดมินก็จะไปเช็คให้นะครับ ว่าผู้เล่นคนนี้กระทำผิดกฎจริงไหม หรือทำใช้โปรแกรมช่วยเล่นจริงไหมอะไรประมาณนี้ครับ แอดมินเขาจะไปเช็คเองนะครับ ก็ขอบคุณครับ คลิปมีเพียงเท่านี้ครับผม